พอมีเงินก็ไม่มีเวลา พอมีเวลาก็ไม่มีเงินนะครับ ผมว่า สอง ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิกของคนในสังคมปัจจุบันนี่แหละนะครับ เพราะว่าทั้งเงินและเวลาเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่เราจะต้องบริหารจัดการมันอย่างเหมาะสมนะครับ วันนี้ครับอยากชวนทุกคนมาจัดสมดุลชีวิตกันอีกครั้งครับ โดยการปรับ balance ระหว่างเงินและเวลาจัดการยังไงให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น เดี๋ยวเข้าไปฟังใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ Podcast ด้านการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอิ่ม เรามีนัดกันใน Wealth Wisdom Podcast ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นนะครับ รับฟังได้หลายช่องทางครับ ผ่าน Spotify SoundCloud Apple Podcast ครับ หรือรับชมผ่าน Facebook YouTube Guru Living ได้หมดเลยครับ แต่ฝากนิดนึงครับ รับชมรับฟังผ่านช่องทางไหน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้ครับจะชวนทุกคนมาคุยในมิติเรื่องเงินและเวลากันนะครับ เพราะผมว่าสองอย่างนี้เป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆ และส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับ จะบอกว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างเงินและเวลา ส่วนตัวผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากจะเสียมันไปทั้งสองอะครับ ผมว่าเราทุกคนสามารถจัดหาตรงกลางปรับ balance ทั้งเงินและเวลาให้มันเหมาะสมได้นะครับ เคยได้ยินที่เขาบอกกันใช่ไหมครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรามีเวลาแต่เราไม่มีเงิน แต่พอเราแก่แล้วเนี่ยเราก็จะมีเงินแต่เราไม่ค่อยมีเวลาเหลือแล้วนะครับ ดังนั้นผมว่าตรงกลางของมันก็คือการปรับ balance ให้มันเหมาะสมไปตลอดทุกช่วงวัยของเรา ตั้งแต่ช่วงเราวัยรุ่นวัยกลางคนวัยอายุมากแบบเนี้ยเฮ้ยผมว่าจริงๆแล้วมันสามารถปรับ balance ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ในบทความที่ผมเตรียมมานี้นะครับ เขาก็ให้คำแนะนำด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีวิธีการที่จะปรับ balance ทั้งเรื่องเงินและเวลาของเรานะครับ ที่ทุกคนน่าจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้นะครับ เรื่องแรกครับคือเขาแนะนำว่าให้คุณลองเนี่ยคำนวณต้นทุนเวลาชีวิตของคุณจริงๆซิว่าเฮ้ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปเนี่ยถ้าคิดเป็นเวลาที่เราต้องใช้ในการหาเงินแล้วเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่บ้าง ก็คือให้เราตีมูลค่าของเราเป็นชั่วโมงมาครับ เอาง่ายแบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือเราเอารายได้ของเราต่อเดือนมานะครับ เอารายได้ต่อเดือนมานะ จากนั้นนะครับมาหาร สามสิบ แล้วก็หารกับ ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ หาร สามสิบ คือเป็นวัน หาร ยี่สิบสี่ คือเป็นชั่วโมง แค่นี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าความสามารถในการหารายได้ของเราต่อชั่วโมงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เราคิดกลมๆเร็วๆนะครับ มันไม่ใช่โจทย์คณิตศาสตร์ไม่ต้องเป๊ะมาก เอาแบบรายได้ต่อเดือนหารด้วย สามสิบ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบสี่ อีกทีจะได้รู้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติอ่ะมีนาย A แล้วกันนะฮะ รายได้ต่อเดือนสัก สามหมื่น บาท เป็นรายได้มาตรฐานแล้วกันนะครับ ว่าอ่ะ สามหมื่น บาทเนี่ยอยากรู้ว่า ราคาต่อชั่วโมงที่นาย A ทำได้เป็นเท่าไหร่ ก็เอา สามหมื่น หาร สามสิบ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบสี่ ออกมาก็คือนาย A เนี่ยมีความสามารถในการหารายได้อยู่ สี่สิบสอง บาท เอา สี่สิบ แล้วกันปัดลงนะครับ สี่สิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือความสามารถในการหารายได้ของนาย A นะครับคำถามคือเรารู้เรื่องนี้ไปทำไมใช่ไหมครับ เพราะเมื่อเราเปรียบเทียบเนี่ย เวลาเรามีตัวเปรียบเทียบว่าอะไรมันคุ้มไม่คุ้มเนี่ย ผมว่าลองเอาไอ้สเกลนี้ไปเปรียบเทียบดูนะครับ เช่น สมมติเราจะไปกินมื้อแพงๆ สักมื้อหนึ่งอ่ะเป็นไม่ต้องแพงมาก บุฟเฟ่ธรรมดาคือ สี่ร้อย บาท ถูกต้องไหมครับ บุฟเฟ่ธรรมดาคือ สี่ร้อย บาท การกินบุฟเฟ่สี่ร้อย บาท หมายความว่านาย A เนี่ยที่เงินเดือน สามหมื่น บาทเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำงานถึง สิบ ชั่วโมง เพราะนาย A ค่าตัวชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ถูกไหมครับ ค่าตัวชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ต้องทำงาน สิบ ชั่วโมงถึงจะไปกินบุฟเฟ่ได้นะครับ ผมบอกก่อนว่าสูตรนี้เราคิดแบบหลวมๆเนาะ เพราะว่าจริงๆบางคนจะเถียง เฮ้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่ได้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ เราทำงาน แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง คือผมตีเป็นตัวเลขกลมๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้ผมโน้ตไว้ก่อน เพราะน่าจะมีคนมาเถียงแหละนะครับ เราตีกลมๆเพื่อให้เราเห็นภาพไงว่า อ๋อ เฮ้ย เราใช้จ่ายอันนี้ไปอ่ะ ก็คือเราต้องใช้พลังงานในการทำงานถึง สิบ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะครับ ลองคิดภาพที่มากกว่านั้นดูครับ ในตัวอย่างเขาบอกว่าเราจะซื้อมือถือสักเครื่องนึงเนี่ยราคา สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้าเราเอา สี่สิบ ไปหารเนี่ยหมายความว่าเฮ้ยเราใช้เวลากว่า เก้าร้อย เกือบเกือบพันชั่วโมงในการซื้อมือถือสักเครื่องนึง พันชั่วโมงนี้ตีเป็นกี่วันครับ ถูกไหมฮะ คือโอเคผมไม่ได้บอกว่ามันซื้อไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าการทำแบบนี้มันจะให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับว่าสิ่งที่จ่ายไปคุ้มค่ากับเวลาที่เราต้องไปหาเงินแลกมาหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งในยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเราซื้ออะไรหลาย ๆ อย่าง โดยที่เราก็อาจจะไม่ได้อยากได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีมันด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นการมีเกณฑ์เนี้ยกลับมาคิดกับตัวเองอีกทีเนี่ยผมว่ามันจะช่วยให้เราตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าโอ้โหเฮ้ยอันนี้ถ้าซื้อเนี่ยก็คือต้องทำงานไปแบบอีกอีกสิบ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยโอ้โหซื้อดีไหมว่าจะได้ง่ายขึ้นไงฮะจะได้ไอ้ของในตะกร้าจะได้เป็นลบออกให้มันเยอะขึ้น จะได้ไม่ได้กดสั่งกดสั่งเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องที่สองครับก็คือปรับกิจวัตรการเงินของเราเนี่ยให้เป็นระบบอัตโนมัติ เพื่อให้เราประหยัดเวลาในการไปคิดเรื่องอื่น ๆ ได้มากขึ้นนะครับเช่นเรื่องการจ่ายบิลนะครับการชำระหนี้หรืออะไรพวกนี้ครับถ้าเป็นไปได้อะผูกให้มันอยู่กับบัตรเครดิตไปเลย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำ manual ว่าเอ๊ะเดือนนี้เราโอนจ่ายแล้วหรือยังเราเคลียร์หนี้นี่แล้วหรือยังไม่ต้องนะครับให้ระบบ automatic พวกนี้มันดูแลเรานะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าไอ้เรื่องพวกไอ้เรื่องจุกจิกที่ดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระพวกนี้นะครับเอาเข้าจริงๆมันรบกวนจิตใจเราเหมือนกันนะสำหรับผมผมก็เป็นว่าเฮ้ยงานก็ต้องทำแต่หันไปเฮ้ยบิลนั่นนี่นู่นยังไม่ได้จ่ายแทนที่เราจะต้องมานั่งจ่ายเองทำ manual ครับคุณมีบัตรใบหนึ่งที่รวบรวมค่าใช้จ่ายพวกนี้มาจ่ายไว้เลยก็ดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำแบบซี้ซั้วนะครับทำให้มันเป็นระบบอะครับว่าโอเคกลุ่มค่าใช้จ่ายจำเป็นเนี่ยเอาบัตรเนี้ยมาจัดการซะนะครับแล้วคุณก็ค่อยมาเคลียร์บัตรทีเดียวหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนพอนะครับไม่ต้องไปทำยุกยิกยุกยิกเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระทางด้านเวลาให้เราได้เยอะ เวลาสำคัญของเราเนี่ยเราจะได้ไปใช้โฟกัสในเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆ เรื่องที่สามครับก็คือเราต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยควรจะเอาเวลา ไปแลกเงิน หรือช่วงเวลาไหนควรจะเอาเงินไปซื้อเวลากลับมายกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้ามันมีเหตุการณ์ไหนที่เราจะต้องเร่งรีบจริงๆอะครับ เช่นว่าต้องเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง การที่เรายอมเรียก Grab การที่เรายอมเรียกแท็กซี่ ก็อาจจะคุ้มค่าในด้านเวลามากกว่าการที่เราไปขึ้นรถเมล์หลาย ๆ ต่อก็ได้ถูกไหมครับ มันคือเรื่องความเสียเวลาหรืออะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเรื่องการเลือกคอนโดเพื่อที่จะเช่าอยู่อย่างเงี้ยครับ สมมุติเราทำงานอยู่ที่ที่อโศกนะครับอโศกเลยนะฮะการที่เราไปเลือกอยู่ชานเมืองเลยนะครับ เช่นชานเมือง เช่นบางหว้าอะไรเงี้ยครับ หรือบางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วไปทำงานอโศกแบบเนี้ย คือเราต้องเสียเวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงขาไป สอง ชั่วโมงขากลับ ทุกวันแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเวลาที่เสียไปมีมูลค่าเยอะมาก ดังนั้น การเลือกไปเช่าคอนโดหรือซื้อคอนโดที่มันอยู่ใกล้กว่านั้น แน่นอนต้นทุนมันแพงกว่าการซื้อชานเมืองอยู่แล้ว การซื้อในเมือง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเวลา ถูกต้องไหมครับ คุณเอาเวลานั้นไปทำอะไรอย่างอื่นได้ ซึ่งอันนี้ผมเป็นการยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไปทำแบบนั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาของคุณมันสำคัญว่ะ เพราะมันสามารถเอาไปสร้างรายได้ คุณเอาเวลาไปคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อได้ทำให้ชีวิตมันไปข้างหน้าได้ ถ้ารู้สึกแบบนี้ อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้อง manage ให้ดีๆนะ ของบางอย่างที่มันควรจ่ายก็ควรจ่ายครับ อย่าประหยัดโดยไม่จำเป็น แต่ของบางอย่างที่มันประหยัดได้คุณก็สามารถประหยัดได้นะ เออ อันนี้มันจะต้องแยกให้ออกแล้วก็ตัดสินใจให้ถูกต้อง แล้วข้อสุดท้ายครับก็คือเราจะต้องออกแบบชีวิตที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการชีวิตแบบไหน ข้อนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องการบริหารเวลา แต่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ เราจัดสรรเวลาต่างๆ ได้อย่างดีขึ้นครับ คือสมมุติถ้าวันนี้เป้าหมายในชีวิตของเราคือการดูแลลูกของเราให้โตมาเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมแบบนี้ การจ่ายเวลาสักวันละชั่วโมง สอง ชั่วโมงในการดูแลเขา ถ่ายทอดสิ่งที่เป็น mindset ของคุณให้กับเขา หรืออยู่กับเขาอบรมเขาผมว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญ ถูกต้องไหมครับ พอเรารู้แล้วว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเนี่ย เราก็จะจัดสรรเวลาให้กับมันได้เสมอ ซึ่งแน่นอนมันจะต้องมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มันมีทฤษฎีหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังครับเขาเรียกว่า theory of jar ทฤษฎีแก้วโหล หรือขอโทษภาษาไทยไม่มั่นใจเรียกว่าอะไรนะ แต่มันเรียกว่าทฤษฎี theory of jar นะครับ มันเล่าแบบนี้ครับว่าสมมุติว่าวันนี้เรามีโหลอยู่ใบหนึ่ง เรามีของสามอย่างกองไว้ข้างนอกนะครับ คือหินก้อนใหญ่ กรวดก้อนเล็ก แล้วก็ทราย ถูกต้องไหมครับ หินก็คือก้อนเบ้อเร่อเลย กรวดก็จะก้อนเล็กๆลงลงมา แล้วก็ทราย ความสำคัญของมันก็คือ เราเนี่ยเรียงลำดับของพวกนี้ลงไปในโหลนั้นอย่างไร ถูกไหมครับทรายเปรียบเสมือนเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่จำเป็นในชีวิตนะครับ เช่นซีรีส์ใหม่ Netflix เช่น ไถฟีดมือถือทำเรื่องไร้สาระเมาเมาส์มอยนินทาพวกนี้เป็นทราย กรวดก้อนเล็กๆก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาบ้างครับเช่นเพื่อนฝูงมิตรภาพการงานหรือ whatever ของคุณผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญรองลงมานะแต่ที่อยากให้โฟกัสคือหินก้อนใหญ่ๆหินก้อนใหญ่ๆที่กองอยู่ตรงนี้มันคือเรื่องสำคัญจริงๆของชีวิตเราครับเช่นครอบครัว สุขภาพ หน้าที่การงานนะครับหรือความเป้าหมายในชีวิตพวกนี้เขาเรียกหินก้อนใหญ่ๆนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเราเอาทรายพวกนี้กรอกลงไปในโถก่อน มันจะไม่มีที่ว่างพอให้หินก้อนใหญ่ๆหรือเรื่องสำคัญในชีวิตของเราใส่ลงไปในโหลอันนั้นนะครับ แต่วิธีการจัดลำดับความสำคัญที่ถูกต้องคือเราต้องเอาเรื่องสำคัญหรือหินก้อนใหญ่ใส่ไปในโหลก่อน หลังจากนั้นครับคุณลองค่อยเอากรวดใส่ลงไปสำคัญรองลงมาและสุดท้ายอะครับเชื่อไหมฮะว่าขนาดเราเอาหินก้อนใหญ่ๆเรียงไว้ครบแล้วนะ เอากรวดที่มันก็สำคัญเหมือนกันกรอกใส่ลงไปแล้วนะ คุณยังสามารถเอาทรายหรือเรื่องไร้สาระนั้นนะกรอกใส่ไปได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าทรายอาจจะใส่ได้ไม่เต็มทั้งหมดนะแต่มันก็มีที่ว่างพอนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณลำดับความสำคัญของชีวิตคุณโดยการเอาเรื่องไม่สำคัญลงไปทำก่อนน่ะ คุณจะไม่มีเวลาเหลือทำเรื่องสำคัญในชีวิตเลย แต่ในทางกลับกันครับถ้าเราเอาเรื่องสำคัญไว้เป็น priority อันดับแรกๆเช่น ถ้าเราเชื่อว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราจะตื่นเช้าไปออกกำลังกายก่อน ถ้าเราเชื่อว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะวางแผนจะเก็บออมจะลงทุนให้ได้ทุกเดือนถ้าเราเชื่อว่าครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ เราจะยอมจ่ายเวลาเพื่อที่จะอยู่กับคนในครอบครัวให้ได้นานที่สุด เรื่องพวกนี้แหละครับเป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้นะครับออลองไปดูได้ไป search YouTube ได้ครับ Theory of Jar เนาะมีมี professor อธิบายได้ดีผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเข้าใจแบบนี้ เราลำดับความสำคัญ ของเรื่องที่ต้องทำต่างๆในชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วมันทำให้เราตัดเรื่องที่มันไร้สาระออกไปได้เยอะมากๆเลยนะครับก็ ทั้งหมดนี้ฮะเป็นเรียกว่าบางอย่างผมก็เพิ่มขึ้นมาเนอะมันไม่ได้มีทั้งหมดในในบทความที่ผมออกมาเล่าให้ฟังแต่เป็นวิธีการปรับสมดุลระหว่างเวลาและเงินนะครับที่ผมว่าทุกคนสามารถไปปรับใช้ได้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยผมก็เอามาปรับใช้กับชีวิตตัวเองอย่างทฤษฎี Theory of Jar ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบแล้วผมก็รีมายเสมอเนาะเวลาเราจะเลือกทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามนะครับก็หวังมากๆว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าชอบเนาะอันนี้ผมไม่อยากถาม feedback ทุกคนเรื่อยๆแหละครับว่าเวลาผมเอาเรื่องอื่นที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินโดยตรงมาเล่าเนี่ยทุกคนมีความเห็นเป็นยังไงบ้างจริงๆบอกได้นะครับว่าเออขอแนวนี้อีกรู้สึกว่าเฮ้ยมัน happy มันเพราะจริงผมรู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาใน มิติอื่นๆได้ด้วยควบคู่กับเรื่องเงินของเราครับซึ่งมันสำคัญเนาะคนบริหารเวลาดีส่วนมากก็บริหารเงินได้ดีถูกต้องไหมครับส่วนมากมันเป็นอย่างนั้นแหละนะดังนั้นผมว่า ถ้าชอบก็พิมพ์คอมเมนต์อะไรบอกกันได้นะครับหรืออยากได้หัวข้ออะไรเพิ่มเติมจริงๆพิมพ์มาได้ยินดีรับฟังความเห็นของทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายพอดแคสต์นี้และสุดท้ายถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือพิมพ์คำว่าชอบเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกไปอีกเรื่อยๆด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ